สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง support กันนะเกมนี้เป็น Bard support เจอกับคาม่า support ฮะ Bard กับจินนะเดินมาดักจิงนะแล้วจิงเดินมาก่อนคาม่าแบบนี้อู้แต่ว่าปักวอร์ดไปก่อนนะ ว้าวกลายเป็นฝั่งสีฟ้าที่ trade ได้ดูโอเคกว่านะเดินมาปักวอร์ดก่อนแล้วคาม่า อาร์ คิว ใส่เข้าไปฮะเกือบแล้วนะเมื่อกี้นี้ถ้าโดน stun สองคนนี่น่าจะได้เล่นอยู่อืม ไปช่วยป่านั่นแหละไปช่วยป่ามันก็อันตราย เวลาจะเข้าเลนนะ เกมนี้เป็นจิงกับจินนะ carry ส่วนตัวผมชอบจินนะเออผมเป็นคนชอบชอบชอบเล่นจินอยู่ละ เอาไปลองเล่น mid lane ละยังบูดแล้วเลเวลสองก่อนแบบนี้เดินปลายปลาซันแต่ว่าไม่โดนนะ เรื่องของระยะฮะทั้งสองทีมก็ดูจะพอๆกันนะเออ Bard กับคาม่ากับจินก็ดูพอๆกันแหละคาม่าก็ไกลกว่าหน่อยนึงแต่ว่า มันก็พอสู้ได้นะไม่มีปัญหาขนาดนั้นนะเป็นตัวที่ดีนะฮะสำหรับ Bard เนี่ยสามารถที่จะ ยืนเลนได้แล้วก็มี ulti ในการเปิด fight ในการป้องกันหรือว่าการลิฟต์ก็ได้เออเป็นตัวที่ยืดหยุ่นแต่ว่าเล่นยากเล่นให้เก่งเนี่ยผมว่ายากมากๆอะสำหรับ Bard นะ โอ้จินนะตัดใจที่ไปยิงอะตัดใจที่ไม่ลาดรถนะเสียรถถังไว้คันหนึ่งเปล่า มันเก่งเรื่องของการเดินด้วยแหละ Bard อะเออเอาจริงๆอะ เนาะจุดเด่นเขาเลยคือการเดินนะเดิน roam มีประตูแบบไปที่ไหนก็ได้อะ แม่งเดิน roam โคตรเก่ง มายืนอยู่ในพุ่มมาฝั่งสีแดงไม่มีวอร์ดในพุ่มก็เลยต้องเล่นแบบระมัดระวังอ่ะโดนโนคามาโป๊กแล้วคามาอาร์คิวไปไม่โดนนะช่องว่างแห่งลมไป จินจินจินเอาดีๆอ่ะ โอ้คามากด skill W ใส่อะ spam skill กันรัวๆฮะ Bard mana จะหมดแล้วฮะ ที เอฟ top lane เหรอฮะ อ้าว ที เอฟ top lane นะเจอกับสการ์เนอร์ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าปาไม่เข้าอะ มีวีโก้ฮะ ping ว่าจะมาที่เลนล่างฮะ เออด้อมๆมองๆนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยมีวอร์ดหรือเปล่าวีโก้กด E มาแต่ว่าฝั่งสีฟ้าหลบไปได้อะ ส่วน mid lane นะเป็นหัวเว่ยเจอกับอ่า อาเซียอืมอาเซียน่าสนใจนะ ใครที่สามารถเล่นอาเซียใน rank ไทยได้นี่น่าสนใจมากๆอะเป็นตัวที่มันเล่นยากเออ มันต้องการ item พอสมควรนะแล้วก็ มันไม่ได้เก่งเท่าแต่ก่อนละแต่ก่อนเนี่ยเก่งมากอะช่วงมาแรกๆเลยนะที่ทหารมันแบบตีอย่างไกลอะอันนั้นโคตรเก่ง ช่วงนี้นี่ก็เฉยๆละ ไม่ได้แพรวๆเลนล่างดูเหมือนกับว่าจะยังไม่ได้ทำอะไรกันนะ เสาโป๊กๆกันไปนะส่วนตรงนี้ มันก็โดนเซิร์งเหรอ เออที่ top lane น่ะ ยังเล่นได้อยู่เหรอ ตีไม่เข้าเลยฮะ โอ้ ติด After Shock สำหรับสกาเนอร์แล้วนิ่งสนิทนะเออ แหม อยากลองของอะ เวลาเราดูคนอื่นเล่น ที เอฟ Top Lane มันเล่นง่ายนะจริงๆมันเล่นยากเหมือนกันนะเรื่องของระยะเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเทรดมั่วๆนี่ตายฟรีฮะ เป็นล่างนัวกัน ยูโกเดินขึ้นมาที่ top lane นะจะมาจับสกาเนอร์อะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหโดนแบบนี้อะอย่างเซ็งอะ ลาดแม่งเลยสมัยรถ อืมไปแล้ว <laughs> อย่างชอบเลยนะแรงไทยเนี่ย เอา เดือดพอๆกันนะโอ้แล้วจินรู้โดนไปพร้อมกับกดบาเรียจริงต้องยิงสู้วะไม่สามารถหนีได้แล้วฮะจินแฟดหลบไป โอเค กินเด็ดมาพี่บาทน่าจะนิ่งหรือเปล่าเปล่า ส่วนจินก็หนีไปอีกทางอะ กี่วิวะสิบวิปะ โอ้ อม โดนอีกแล้วฮะพี่อ่าเทียบ top lane นะไปโดนสการ์นกด ulti ใส่อะแต่ว่ายัง stun ได้อยู่มา auto auto แรงมาก โอ้โดนเข็น ไอทองใส่ไป เดี๋ยวโกนมาที่ top lane น่ะ น่าจะได้นะรอบนี้ไม่น่ามีปัญหา โอเคตัดใจแฟบเลยเทียบรัดให้มันจบๆไปเกมนี้ รัด นี่ไงล่ะ <laughs> คุณเอารถผมผมเอาคิวคุณ เปิดมังกรนะสำหรับกินเด็ด ปัด โอเคได้อยู่ นี่ยังไง สองต่อสองจะมีทิ้งมา อู้แฟดไปฮะ โอเค อาเซียนี่สเปซจัดเลยนะเลือดเยอะมากอะเลือดพันสามอู้ ว้าวเฮ้ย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  นี่นี่ ตายหมด อู้จริงแฟดดี เฮ้ยเฮ้ยอาเซียมือใหม่ปะเนี่ย โอ้ยมาเทียบกดอันติลงมาปาใส่คาม่าไปพร้อมกับมาทางด้านหลังกินเด็ดยังมีอันติอยู่เขาตันใจกดอันติแล้วตรงนี้นัวจัดสองต่อสามยังไงบาดซันไปไม่โดนจิงกดอันติทำมิ่งโคตรดี ห้า reset ละ ลบ โอ๊ยโอ๊ยอืมเอฟ ได้ เก้านาทีครับ bot lane ก็ยังคงทรงๆ นิ่งๆ อยู่นะ เออยังไม่มีปัญหาอะไรฮะ ส่วน top lane อืมมาละพี่สกายเนอร์โผล่มาจากก้อนหินนะ <laughs> ulti ไป สู้ไม่ได้แล้ว โอ้ Bard ulti ใส่คาม่าไปฮะจินวาง root ไว้ อืม สวยงามจุดนี้คาม่าไม่มี flash top lane ฮะ <laughs> โอ้โห หัวเว่ยปิงรัวๆเลย <laughs> แบบอาเซียแบบโชว์แล้วโชว์ข้างบนแล้ว เลนล่างฮะ เจ้าโวยสวยงาม เล่นดีจัด โอ้สกายเนอร์มาจากไหนอะเนี่ย teleport มาตันไปครับมากดทางคิวไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยได้อยู่ มีจริงอะยิง ulti มาบึ้มเข้าไปเต็มหัวกระบาล โอ้เป็นฝ่าย ที เอฟ ที่เหลาเพจไปได้มาสองเพจเปล่า โอ้โดน ulti อีกแล้ว ต้องทำยังไงวะถ้าเป็นแบบเนี้ย <laughs> อาเซียมากด diff เข้าไปตี minion ไปหนึ่งทีจิ้มแรงมาก damage เป็นไงตัวละคร อุ้ยไหนล่าง วิโก้ปั๊มรัวๆเลยฮะขอดูหน่อย วิโก้มาปาดไม่มี ulti เข้ามา โอ้โดน stun ไปฮะ โอ้แฟดดี จึงไม่ได้ตัดสินใจหนีตั้งแต่แรกครับก็เลยโดนอีกคนเลย มีการ teleport ลงมาของทางอาเซียหรือเปล่าว้าว ที่ bot lane นะ ที เอฟ กด ulti เข้าเลนไปพยายามที่จะการป้อมฮะแต่ถ้าป้อมแหกนี่ก็น่าน่าจะน่าขมำนะ อูเทียบได้คาเคนมาแล้วเหลาใส่สกาเนอร์ไม่หยุดอะพามดีกว่าไหม ไล่ตีเขาทำไม ได้เหรอ อุ้ยไฟแดงด้วย นิ่งสนิท หนักจริง <laughs> wave อย่างเยอะเลยครับเมื่อกี้เนี่ยฟาร์มก่อนดีกว่า ตรงนี้ฮะ โอ้โหวิโก้ซันดีคินเนตกด ulti นะแต่ว่าไม่มีคนมาช่วยได้ฮะอาเซียก็ไม่น่าจะสามารถนะระบาดเปิดประตูอ้อมมาทางหลังอาเซียฮะพร้อมกับกด ulti อาเซียแฟดกลับมาเย็ดเคผลักกลับไปด้วย นิ่งสนิทนะ <laughs> ลาดเปียโน่ฮะคาม่า กด skill W ใส่หัวเว่ยไปหัวเว่ยไม่มี spell อะตรงนี้ต้องมอบนะแต่ว่ากด skill หมดทุกอย่างแล้วแรงจะจัดกินเด็ดต้องแฟดหนีก่อนนะกลางกันตีฮะสำหรับจิน จิงจะบังให้กินเด็ดตัวเองจะตายเองฮะ เควิโก้มาเก็บงานไป ว้าว อืมพี่เดฟผมสกาเนอร์แฟดมาหน้าเขามาอยู่ไหมเนี่ยเทียบกู ไปตายอะโอ้กลายเป็นสกาเนอร์ที่เข้ามาลึกเกินไปอะวีโก้กด ulti สับใส่หัวไปแล้วอ่ำมา พุ่งพุ่งพุ่ง จริงน่าจะนิ่งอีกรอบอะ โอ้ โอ้ อืม ผลักออกมา เอฟปาไพ่ทองใส่ ไม่ไหวแล้วอะอุ้ยจริงกันสิสวยจัด แม่เป็นร่างอาเซียด้วยบางเฉียบเลย ตรงนี้คินเด็ดหน้าขมำมากด ulti ไม่ได้โดนซีซีไม่หยุดอะป้อมแตกเมื่อไหร่เจอกัน อืมโดนนะ อู้เทป อย่างโชว์อย่างโชว์ ปาดเปิดประตูมาพาพี่จินกับพี่หัวเว่ยมาด้วยแต่เจอสกาเนอร์ไปฮะ โอ้ยกวนตีจินแฟดดีโอเค damage แรงยังอะหัวเว่ยแค่นิดเดียว สกาเนอร์ไม่มีต้านเวทหรอ โอ้ เฮ้ยกลับได้แล้วครับอ่ะ เฮ้ย มาดิมาดิเสีย มี red buff ด้วย เห็นไหมตัวมันดูแบบ ไอ้นี่ลำบากอะ เวลาแบบต้องไล่ต้องอะไร กินเด่นมาวีโก้มาฮะ สงครามนี่ไม่มีวันจบ โอเคถอยละ อืมโอ้กินเด็ด กด ulti โคตรดีจริง ulti มาแต่ว่าไม่โดนนะอาเซียพยายามที่จะช่วยทำ damage แล้วฆ่าวีโก้ไปได้ฮะแม่เจ้าจังหวะนี้คินเด็ดแบกจัด โอ้นึกว่าโยนนะเมื่อกี้นี้ก็โดดมาแต่ว่ามี ulti แล้ว space ได้นานจัดๆอะ มาดูกันนะว่ามังกรตัวนี้จะยังไงนะ น่าจะได้อยู่สำหรับทีมฝั่งสีฟ้า แล้วคินเด็ดตัดใจลงมาเนียนเปิดมังกรนะ มีการ teleport ลงมาของทางสกาเนอร์ บาทต้องเปิดประตูหนีไปก่อน ปล่อยได้แต่ขอ fight ชนะแล้วสกาเนอร์เดินมา face check แบบนี้ดึงใส่เทียบไปแล้วก็ tank damage ได้เยอะมากๆอะ อ่าหัวเว่ย ulti ใส่คินเด็ดไปยิงยิงฟรีไม่หยุดแต่ว่ายังไม่โดนตีเลยนะโดนแค่แบบ skill สเก็ตมาโดนนะ <laughs> นิ่งไปแล้ว มือ ว้าว สิบเก้านาทีฮะ ที เอฟ ไม่ใช่ ที เอฟ อาเซีย อู้ ปัดมาโซโลคิวหัวเว่ยวิโก้ผ่านมาซันไซอาเซียไปอาเซียไม่มีอันติต้องมอบอะ ว้าว เอ๊ะมันเริ่มมั่วๆแล้วเนาะ เออจริงๆก็เริ่มมั่วตั้งแต่ต้นเกมละ ตั้งแต่แบบวิโก้ปั๊มล่างได้รัวๆแล้วหลังจากนั้นก็มั่วเลยวิโก้ได้สองอ่า double kill ครั้งที่สองอะหลังจากนั้นมั่วรัวๆเลยฮะ มั่วไปแล้วอะ ไม่สามารถดึงสติกลับมาได้ละ นิดเดียวเออ อืมจินจินจินแรงอุ้ยจิงแฟนหากินเด็ดเพื่อให้กินเด็ดกดอันตีแต่กินเด็ดไม่กดนะ กดเดี๋ยวหมดดงเอา ปานกลางอันตีใส่จินสวยงามจัดๆเทียบกดอันตีลงมากินเด็ดพยายามจะเบิร์ดจินละฆ่าจินไว้ได้ฮะ มาดิเทียบ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้ทีมฝั่งสีฟ้าได้เปรียบเรื่องของมังกรนะส่วนที่เหลือนี่คือแบบเสียเปรียบหมดทุกอย่างอะมีได้เปรียบเรื่องมังกรเพราะนั้นถ้ามังกรตัวสี่ล้านได้เกมก็อาจจะพอไหวแต่เป็นมังกรเข้มเทคนี่แหละไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า ไว้ตรงๆเนี่ยไม่แน่ใจอะไรวะนะ อี เอาอะไรกัน ตรงนี้ทั้งสองทีมเริ่มมาจ้องตากันแล้วน่าจะอยากบวกแล้วคินเด็ดกระโดดลงมาแบบนี้ แม่เจ้าโว้ย เดี๋ยวมาก่อน ผมว่าเขาน่าจะไม่อยากเล่นกับเราอะน่าจะท้อแล้ว จริงถ้าท้อเนี่ยยอมก็ได้นะถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมว่าการยอมไม่ใช่เรื่องที่แบบแปลกเลย คือแบบไม่ต้องพยายามที่จะขนาดนั้นฮะถ้าเกมแม่งแพ้ไปแล้วอะ จี จีเป็นที่เรียบร้อยฮะขอบคุณพระเจ้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ